สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเรามาพบกับตู้เชื่อมนะครับผม ยี่ห้อ NOVOARC By JASIC ครับ Novo นะครับ200นะครับเราก็จะมาดูอุปกรณ์ภายในกล่องนะครับ ครับผมชิ้นแรกนะครับก็จะเป็นคู่มือนะครับ ใบรับประกันนะครับผม สายเชื่อมนะครับผม MMA สายกาวครับ หน้ากากนะครับผมมือจับ แปรงขัดนะครับพร้อมกับที่เคาะ นะครับต่อไปนะครับเราก็จะมาดู ระบบฟังก์ชันนะครับเกี่ยวกับตู้ตัวนี้นะครับภายในหน้าตู้ นะครับผมเราก็จะพูดถึงคุณสมบัตินะครับของตู้เชื่อม NOVOARC กันนะครับผม ในการใช้งานก็จะมีด้วยกัน6อย่าง6หลักด้วยกันนะครับหนึ่งนะครับคือ Hot Start นะครับ ก็คือ เพิ่มกระแสในจังหวะแรกของการเชื่อมนะครับเพื่อเพิ่มความสะดวกในการเริ่มต้นการเชื่อมนะครับผม สองก็จะเป็นระบบ Arc Force นะครับผม เพื่อปรับกระแสเพื่อให้เหมาะสมกับการเชื่อมไม่ทำให้ลวดติดกับชิ้นงานนะครับ3นะครับหน้าจอระบบดิจิตอลนะครับผม ก็จะทำให้เราแบบสามารถดูนะครับไฟหน้าตู้ได้ นะครับได้ง่ายขึ้นนะครับผม ต่อไปนะครับระบบ VRD นะครับผม แรงดันหน้าตู้นะครับ แรงดันไฟนะครับเพื่อป้องกันไฟดูดนะครับผม ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น Light TIG นะครับ เป็นระบบแบบเชื่อมอาร์กอนนะครับผมก็เลือกโหมด TIG clear นะครับในการเชื่อม TIG นะครับผม ANS นะครับผมป้องกันลวดติดชิ้นงานนะครับผมตู้เชื่อมตัวนี้ครับ กระแสไฟนะครับอยู่ที่200แอมป์นะครับผม นะครับเครื่องเชื่อมนะครับตัว Novo 200นะครับก็จะเป็น เชื่อม แบบระบบอินเวอร์เตอร์นะครับแบบ MMA นะครับผม ก็มีตัวเล็กนะครับขนาดกระทัดรัดนะครับน้ำหนักเบานะครับ กระแสไฟเชื่อมนะครับจะเริ่มเชื่อมตั้งแต่ที่20นะครับผม จนถึงที่200แอมป์นะครับผม แรงดันไฟฟ้านะครับ อยู่ที่ 220 โวลต์นะครับกำลังไฟฟ้า อยู่ที่ 7.1 กิโลโวลต์ต่อแอมป์นะครับผม แรงดันไฟฟ้าในการเชื่อมนะครับ 20 ถึง 26.4 โวลต์นะครับ ครับผมต่อไปนะครับเราก็จะมาทำการ ทดสอบสินค้านะครับ ก็คือจะมาทำการเชื่อมระบบ MMA นะครับ ครับผมสำหรับคลิปหน้านะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับ ผมเราจะมาทำการ ทดสอบเชื่อมระบบติ๊กเขี่ยนะครับผม ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับผม